วิ่ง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 
Passport, passport.
Passport is here.
It's okay, buddy, I know.
ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ไป airport ครับ Going to airport now.
Yay.
เราจะบินจากกรุงเทพนะคะ ไปสิงคโปร์ แล้วจากสิงคโปร์ไปฮานอย ทั้งหมดเนี่ยมันข้ามคืน Actually, from Bangkok to Hanoi is only an hour and a half. แต่ว่าโควิดนะจ๊ะ เด็กๆก็ต้องบินไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ ไปไป airport กัน เดินทางกับ baby คอกมุ้งไว้คอกมุ้งไว้ ไปเคาน์เตอร์เคครับ โควิดพาสปอร์ตนะคะ
So they have our T R Cs, temporary residence card, only for you and me. For Gift and for the babies, we have to do visa on arrival, and then eventually they'll get T R Cs.
พร้อมเดินทาง
thirteen minutes.
โหมัน น่าสนใจมากเลยค่ะ
Can I have my, uh,
คือ เนื่องจากว่าเราอะอุ้มเด็กกันแบบนี้ ไม่ได้มีแบบว่าของพะรุงพะรังอะไรใช่ไหมคะ เขาก็เลยไม่รู้ว่าเราอะเป็น priority ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเข้าช่องธรรมดาไปตรวจกระเป๋าค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้ามีเด็กเนี่ยมันเข้าช่อง วี ไอ พี ได้ อันนี้เพิ่งเรียนรู้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะต้องเข้าช่อง วี ไอ พี
It's actually in twenty minutes.
วิ่ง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 
Just letting you know.
วิ่ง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  Rushing, rushing to the gate. Why are we so late?
Because the immigration took a long time.
Checked everything.
Yep.
เขาเช็คละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าเบบี๋เป็นลูกของเราจริงๆ ไม่ได้ขโมยมา ยิ่งเด็กๆใช้คนละนามสกุลกับฮอนด้าแล้วด้วย
Ah.
ผู้โดยสารลืม อูคูเลเล่ไว้ที่อิมมิเกรชั่นอะ ครับ
Small, small ukulele. But by, by the baby picture.
อ๋อคิมอาจจะไม่ทันนะต้องดูผู้เดินแล้วล่ะเขาจะไปไหมเนี่ย
You run there.
I think it's
What?
We're going home! We're going home!
How was the run?
That was amazing. It was like a kilometer each foot. Passport, passport.
Passport is here.
It's okay, buddy, I know. Yeah.
What happened?
I was dying. Throat was super dry from the run. Oh, oh.
สิงคโปร์ ถึงแล้วเขาก็ให้เข้าแถวนะคะ เรียงหนึ่ง เดินตามเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปจุดรวมพล คือเห็นไหมบอกแล้วว่าเราอะคล่องตัวมากไม่ได้มีรถเข็นอะไร ทุกคนตกใจด้วยซ้ำว่าเรามีเด็กๆอยู่ เขาแบบหืม you มี baby เหรอ คือคล่องตัวกันมาก <laughs> ขึ้นรถกลับแล้วครับ เดี๋ยวจะไป
Hello.
โรงแรม น้องๆก็ให้นมไปนะคะ ฮัลโหลทุกท่านคะ ตอนนี้อยู่สิงคโปร์แล้วค่ะ อัดวิดีโอไปด้วย ให้นมเด็กแฝดไปด้วยนะคะ นี่ เออ เหนื่อยมาก เออ เหนื่อยมาก เมื่อวานเป็นวันที่วุ่นวายมาก ตื่นเต้นมาก ระหว่างเดินทางไปก็ถามเขาแบบ เออ ขอโทษจริงๆ เราช้า เพราะว่าเอกสารอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ใช่ ประเทศไทยเนี่ย ความจริงมี เอ่อ แก๊งที่เขาลักลอบเด็กออกไป หืม ลักลอบเด็กเลยเหรอ เอ่อ เขาก็เลยเช็คละเอียดกันนิดนึงค่ะ เออ ก็เป็น learning point ของเราไป อ่ะ อ่ะ เขาโทรตามแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเครื่องต่อแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย Baby.
Hello, Mama Honda.
Hello. Oh, Taesan is up. Look. Taesan is curious.
This is your third flight in your life.
ไฟล์ที่สามแล้วนะคะ
Third flight.
Hello เวียดนาม ตอนนี้ได้กระเป๋าแล้วนะ คะต้องหา
We gotta find our driver.
โรงแรมเรา
Probably waiting for us outside.
โรงแรมเราอยู่ไหนวะ ต้องหาว่าใครมารับเรา แล้วก็ขึ้นรถที่เขาเตรียมไว้ให้ค่ะ ไปโรงแรมแล้วค่ะ Ready? ถึงโรงแรมแล้ว ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเจ็ดวันนะคะ จะมี Honda กับเด็กแฝดแล้วก็แดนนี่อัปป้าอยู่ด้วยกัน เขาให้ครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันเท่านั้น ฮัลโหล ถึงห้องแล้ว บาย เป็นห้องเหมือนคราวที่แล้วที่ Honda มากักตัวที่เวียดนามห้องเหมือนกันเลย แต่ตอนนี้ที่เนี่ยไม่มีเตียงเด็กไม่มี cribs เราก็เลยจะต้อง request ขอ cribs มาเพื่อเด็กๆจะได้มีที่นอนนะคะ นอนด้วยกันบนเตียงมันไม่ปลอดภัยนะคะ ที่นอนผมครับ เดี๋ยวผมนอนตรงนี้นะครับ แต่นี่อัปป้าทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> นี่มาตรวจโควิด รอต่อแถว เช็คเอาท์นะคะ ตามลูกศรมา เพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ฝั่งอพาร์ตเมนต์อีกเจ็ดวัน เราย้ายจากฝั่งโรงแรมนะคะ ไปฝั่ง Resident อยู่ตึกข้างๆ อ่ะ ไปดูกัน นี่คือ ห้อง โรงแรมนะคะ ที่เรามาอยู่ต่ออีกเจ็ดวันนะคะ